ไม่ทรงมีความลับที่ต้องให้ใครช่วยปกปิด โมคคัลลานะ ตถาคตเป็นผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์ดีอยู่เสมอ จึงปฏิญญาว่าเราเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์แล้ว ศีลของเราบริสุทธิ์ขาวผ่องไม่เศร้าหมองเลย สาวกทั้งหลายจึงไม่ต้องช่วยกันทำการป้องกันให้ตถาคต ในเรื่องอันเกี่ยวกับศีล ทั้งตถาคตก็ไม่หวังการป้องกันจากสาวกทั้งหลายในเรื่องอันเกี่ยวกับศีลเลย โมคคัลลานะ ตถาคตเป็นผู้ที่มีอาชีวะบริสุทธิ์ดีอยู่เสมอ จึงปฏิญญาว่าเราเป็นผู้มีอาชีวะบริสุทธิ์แล้ว อาชีวะของเราบริสุทธิ์ขาวผ่องไม่เศร้าหมองเลย สาวกทั้งหลายจึงไม่ต้องช่วยการทำการป้องกันให้ตถาคต ในเรื่องอันเกี่ยวกับอาชีวะ ทั้งตถาคตก็ไม่หวังการป้องกันจากสาวกทั้งหลายในเรื่องอันเกี่ยวกับอาชีวะเลย โมคคัลลานะ ตถาคตเป็นผู้ที่มีการแสดงธรรมบริสุทธิ์ดีอยู่เสมอ จึงปฏิญญาว่า เราเป็นผู้มีการแสดงธรรมบริสุทธิ์ การแสดงธรรมของเราบริสุทธิ์ขาวผ่องไม่เศร้าหมองเลย สาวกทั้งหลายจึงไม่ต้องช่วยการทำการป้องกันให้ตถาคต ในเรื่องอันเกี่ยวกับการแสดงธรรม ทั้งตถาคตก็ไม่หวังการป้องกันจากสาวกทั้งหลายในเรื่องอันเกี่ยวกับการแสดงธรรมเลย โมคคัลลานะ ตถาคตเป็นผู้ที่มีการตอบคำถามบริสุทธิ์ดีอยู่เสมอ จึงปฏิญญาว่า เราเป็นผู้มีการตอบคำถามบริสุทธิ์ การตอบคำถามของเราบริสุทธิ์ขาวผ่องไม่เศร้าหมองเลย สาวกทั้งหลายจึงไม่ต้องช่วยการทำการป้องกันให้ตถาคต ในเรื่องอันเกี่ยวกับการตอบคำถาม ทั้งตถาคตก็ไม่หวังการป้องกันจากสาวกทั้งหลายในเรื่องอันเกี่ยวกับการตอบคำถามเลย โมคคัลลานะ ตถาคตเป็นผู้ที่มีญาณทัศนะบริสุทธิ์ดีอยู่เสมอ จึงปฏิญญาว่า เราเป็นผู้มีญาณทัศนะบริสุทธิ์แล้ว ญาณทัศนะของเราบริสุทธิ์ขาวผ่องไม่เศร้าหมองเลย สาวกทั้งหลายจึงไม่ต้องช่วยการทำการป้องกันให้ตถาคต ในเรื่องอันเกี่ยวกับญาณทัศนะ ทั้งตถาคตก็ไม่หวังการป้องกันจากสาวกทั้งหลายในเรื่องอันเกี่ยวกับญาณทัศนะเลย ดังนี้